เก้าสิบเก้า บทเรียนการเงิน และชีวิตที่มีอิสระ สวัสดีครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดอาจไม่เกี่ยวกับ Forex โดยตรง แต่มันคือ mindset ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Financial Independence Financial Freedom หรือการมีอิสระจากการเงิน ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ผมไม่ต้องการที่จะมีเงินล้นฟ้า มีคฤหาสน์ รถสิบกว่าคัน มีเรือยอชต์หรือนาฬิการาคาแพง ผมต้องการอิสรภาพ อิสรภาพจากชีวิต อิสรภาพจากเวลา เวลาที่ผมมีจำกัด นึกภาพตามผมมานะครับ การที่เราเกิดมา มีชีวิตอยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยปี มันสั้นมากๆเลยนะ เราต้องทำงานแต่เช้ายันเย็น จนแก่เลยเหรอ เราต้องวิ่งตามเงิน จนแก่เลยเหรอ เราต้องเอาสิ่งเดียว สิ่งเดียวที่มีค่ามากที่สุด เวลา เอาไปแลกกับเงินเหรอ ให้คุณมองไปรอบๆตัวคุณ ในเวลาที่เข้าตัวเมือง เห็นตึกสูงๆ รีสอร์ท รถราคาแพง คนพวกนี้เอาเงินมาจากไหนกัน ต่อให้ผมรับราชการ หรือทำงานกับบริษัทเงินเดือน สามหมื่น บาท เป็นเวลา ยี่สิบ ปี โดยไม่กิน ไม่เที่ยว ไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว และที่สำคัญ ทำงานแต่เช้าเย็นๆ ผมจะมีเงินเพียงแค่ เจ็ดล้านสองแสน บาท นี่ไม่รวมค่าภาษีนะครับ แล้วตึกสูงๆราคาหนึ่งร้อยกว่าล้าน รถคันละสิบกว่าล้าน นาฬิกาเรือนละห้าถึงหกล้าน ไม่เคยสงสัยเลยหรอว่า คนพวกนี้เขาซื้อกันได้ยังไง ถ้านี่คือสิ่งที่คุณมองว่าเป็นเรื่องปกติ คือสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คือสิ่งที่เป็นไปตามระบบ คลิปนี้ วิดีโอนี้ ช่องนี้ จะพาคุณเปิดโลกเกี่ยวกับการเงิน บทเรียนที่หนึ่ง คนสี่ประเภทกับเงินสี่ด้าน ผมสรุปมาจากหนังสือของคุณโรเบิร์ต คิโยสกิ ผมนำหัวข้อนี้มาไว้อันที่หนึ่ง เพื่อที่จะให้คุณรู้ถึงวิธีหาเงินที่แบ่งออกเป็นสี่ประเภทกันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติม สามารถไปซื้อหนังสือเรื่องเงินสี่ด้านมาอ่านกันได้ เงินสี่ด้าน E Employee ลูกจ้าง ทำงานให้คนอื่น ทำให้คนอื่นรวย อยู่ในระบบ ขาดซึ่งอิสรภาพ และชอบพูดว่า อย่าเลยมันเสี่ยงไป หางานที่มั่นคงดีกว่า เช่น ข้าราชการ คนที่ทำงานให้กับบริษัทหรือองค์กร S Small Business หรือ Self-Employed คนพวกนี้มักพูดว่า ฉันทำเอง ฉันเก่ง ฉันดีที่สุด ฉันทำด้วยตัวเองได้ ไม่มีใครเก่งเท่าฉัน เช่น เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง ร้านกาแฟทั่วไป ทนายความหมอฟัน หรือร้านขายยา D Big Business ผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่ผมรู้จักคนที่เก่งที่สุด ผมมีระบบ ผมจะไม่เป็นระบบ ธุรกิจของผมอยู่ได้ โตได้ด้วยตัวมันเอง ด้วยระบบที่ผมสร้างไว้ ด้วยรากฐานที่ผมเพียรพยายามทำมันมา เช่น เค เอฟ ซี Starbucks Burger King Shopee และ Amazon I Investor นักลงทุน ผู้ที่มีเงินทุนจำนวนมาก รู้จักเกมการเงินเป็นอย่างดี รู้วิธีใช้เงินทำงาน คนทั้งสี่ประเภทนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งความคิด การกระทำ ความกลัวและการท้าทาย บทเรียนที่สอง เงินเป็นเกม คิดถึงการจัดการเงินของคุณให้เหมือนกับเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์ การวางแผนอย่างชาญฉลาด เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายทางการเงินของคุณ อย่ายอมแพ้ อย่าท้อแท้หรือล้มเลิก เกมการเงินไม่ใช่ใครๆจะเก่งได้ ต้องใช้ทั้งความเพียรพยายาม และประสบการณ์จากการลองผิดลองถูกซ้ำแล้วซ้ำอีก บทเรียนที่สาม เกมการเงินไม่ใช่ความลับ ถ้าคุณถามคนที่ประสบความสำเร็จกว่าหนึ่งร้อยคน ว่าทำยังไงถึงมาอยู่จุดนี้ได้ คุณจะได้คำตอบหนึ่งร้อยคำตอบที่แตกต่างกัน นั่นแปลว่า ไม่มีความลับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หาทางของคุณซะ บทเรียนที่สี่ หาคนที่ฉลาดและรวยกว่าคุณ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ล้อมรอบตัวเองไปด้วยผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาที่สามารถแนะนำคุณได้และพร้อมจะเดินไปกับคุณ เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยู่ด้วยมากที่สุดห้าคน ถ้าคุณอยู่ในห้องที่มีแต่คนพูดเรื่องไอศกรีม คุณก็ต้องรู้อะไรมาบ้างสักอย่างเกี่ยวกับไอศกรีมเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยู่แต่คนที่พูดเรื่องเงิน เงิน เงิน และเงิน คุณก็ต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับมัน บทเรียนที่ห้า วางแผนและลงมือทำ อย่ารอที่จะพร้อม ถ้าคุณเห็นนักกล้ามนักเพาะกาย เขาไม่ได้ตื่นมาและมีกล้าม มีซิกแพค มันต้องการการวางแผนการออกกำลังกาย วางแผนการกิน วางแผนการนอนและลงมือทำอย่างเชื่อมั่น และตั้งใจกับแผนการที่วางไว้ หนึ่งหรือสองเดือนแรกมันแทบจะไม่เห็นผลอะไร แต่ด้วยแผนการและการลงมือทำ ทำให้ในหนึ่งหรือสองปีแรกเริ่มเห็นกล้าม เห็นซิกแพค เช่นเดียวกับเงิน อุ๊ปส์ อยู่ดีฉันก็รวย ไม่มีทาง ไม่มีทาง คุณต้องวางแผน คุณต้องทำมัน ตอนนี้และต้องตอนนี้เท่านั้น เริ่มหาความรู้ เริ่มลงมือทำ อย่ากลัวความผิดพลาด และที่สำคัญ อย่ายอมแพ้ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคุณจะได้อะไรไปบ้างจากคลิปนี้ และพบกันใหม่ใน part หน้า กับอีก เก้าสิบสี่ หัวข้อที่เหลือ สวัสดีครับ